เพราะฉะนั้นฉันจึงทรนง ในศักดิ์ของตน ไม่สนใจใคร ใครเล่า จะมาเห็นใจ อย่างจริงใจ ว่าใจตนเอง อ้าวได้เวลาลูกสาวจะมาแล้วนี่
ก่อนเข้าบ้านเนี่ยต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนถูกเปล่า
รับทราบครับคุณหนู
เจลแอลกอฮอล์เนี่ยมีความเข้มข้น ไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วต้องถูนานๆ สิบห้า วินาที ถูทุกซอกทุกมุมแบบนี้
โอเคครับ
ไปเข้าบ้านลูก
นี่พี่บอยอย่าลืมล้างมือด้วยนะ
ครับคุณหนู
อ่าปิดประตูด้วย
ครับคุณผู้ชาย
อ้าวลูกมาล้างมือก่อนให้มันสะอาดสะอ้านหนูไปข้างนอกมารู้เปล่า
ค่ะ เข้าใจค่ะหนูกำลังจะมาล้างพอดีเลย
ไป อืม นี่บอยมันทำอะไรวะ
คุณผู้ชายครับตามมาตรการเขาต้องให้เว้นระยะห่างกันหนึ่งเมตรคนในครอบครัวก็ไม่เว้นครับท่าน
เออคุณพ่อคะ
หืม
งั้นเดี๋ยวหนูไปอาบน้ำเลยนะคะ
ดีลูกทำตัวให้มันสะอาดสะอ้านเดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันนะ
โอเคครับระยะได้เชิญคุณท่านกับคุณหนูทานอาหารได้เลยครับ
ทานเลยนะคะคุณพ่อ
จ้ะ
กินเลยกินเลยกินเลยตักเลยตักเลยตักเลย
อืม
นี่หยุด ใช้ช้อนกลางสิลูก อยากติดโควิดหรือไง
ก็หนูหิวเลยค่ะ เห็นเป็นคุณพ่อด้วย
ไม่มีข้อยกเว้นลูก
กินร้อนช้อนกลางนั่งห่างรับทราบค่ะคุณพ่อ
เยี่ยม
เรามากินข้าวดีกว่าค่ะ คุณพ่อเอาเฟรนช์ฟรายไหมคะ
กินร้อน
ช้อนกลาง
ล้างมือ
เว้นระยะห่าง
คุณพ่อคะ หนูขออนุญาตเปิดทีวีไปด้วยกินข้าวไปด้วยได้ไหมคะ
เอาเลยคุณลูกสาว
โอเคค่ะ พี่บอย
ครับ
เอารีโมททีวีให้หน่อยสิ
โอเคครับ รอสักครู่ครับคุณหนู มาแล้วครับ
ลืมอะไรหรือเปล่า ขี้ลืมอีกแล้ว
จำไม่ได้ครับ
พี่บอยลืมเช็ดแอลกอฮอล์ที่รีโมทไงคะ
อ้อโอเคครับ รอสักครู่นะครับ
อืม ลืมบ่อยเหลือเกินนะ
นิดเดียวเอง สะอาดปลอดภัยไร้เชื้อโรคครับคุณหนู
ดีมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
คุณผู้ชมครับกินร้อนช้อนกลางล้างมือเพียงแค่คุณใช้ชีวิตแบบมีสติการ์ดไม่ตกเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ก็จะพ่ายแพ้ให้กับคุณ ในยุคที่โควิด สิบเก้า กำลังแพร่ระบาดและการรักษายังชะลอการใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า สามารถทำได้ง่ายๆดังนี้ครับหมั่นล้างมือด้วยน้ำสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งก่อนรับประทานอาหารหลังใช้ส้วมหรือหลังจามไอหรือหลังสัมผัสจุดเสี่ยงที่มีผู้ใช้งานร่วมกันในที่สาธารณะสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้งที่ออกจากบ้านและหากมีอาการป่วยหรือสงสัยว่าได้รับหรือติดเชื้อโควิด สิบเก้า ควรกักตัวอยู่ตามลำพัง สิบสี่ วันและต้องไม่ลืมเว้นระยะห่างหรือ Social Distancing ด้วยระยะ หนึ่งถึงสอง เมตรในทุกที่ทุกเวลาและควรหลีกเลี่ยงการไปในพื้นที่ชุมชนหากจำเป็นต้องใส่หน้ากากอนามัยใช้เวลาให้น้อยที่สุดควรออกจากบ้านเท่าที่จำเป็นเปลี่ยนมาใช้โทรศัพท์หรือโซเชียลมีเดียแทนไม่ใช้ของใช้ร่วมกับผู้อื่นและหมั่นทำความสะอาดของใช้และที่พักโดยเฉพาะจุดเสี่ยงควรใช้น้ำยาฟอกขาวหรือแอลกอฮอล์และควรเปิดประตูหน้าต่างขณะทำความสะอาดเพื่อให้อากาศถ่ายเทเพียงแค่คุณทำตาม หก ข้อเบื้องต้นชีวิตของคุณก็จะปลอดภัยหายห่วงจากโควิด สิบเก้า ไปแล้วเปราะหนึ่งโลกเปลี่ยนคนต้องปรับมาช่วยกันหลุดกับดักจากโรคโควิด สิบเก้า ด้วยกันนะครับ
เราต้องช่วยกันป้องกันและลดการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า นะลูก ท่องไว้ ลด ละ ดูแล และรับผิดชอบ
รับผิดชอบ
ท่องไว้นะลูก
อืม ใช่แล้วค่ะคุณพ่อ เพราะมันคือสังคมของพวกเราในภาวะโรคโควิด สิบเก้า